เอ
มากันอีกแล้ว รอบที่แล้วไม่ได้ดูโลมาวันนี้ก็เลยต้องมาอีกรอบ
ใช่ ไต้ฝุ่นดูพี่เสือ พี่เสือไซบีเรีย ว้าว ถ่ายรูปมา
อ่ะหมามาอยู่ด้วยไหม
จับ ดูพี่เสือนิ่มๆไหมพี่เสือนิ่มๆ
นี่ไต้ฝุ่นใจฮัลโหลหน่อยฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ขอบคุณค่ะ
กำลังดังเลย เอาละครับมาเลยครับอย่าลืมนะ
พี่เฟิร์นมาดูอะไรครับ
พี่ฝุ่นดูอะไรอยู่ครับ
ดูอะไรนะ จอ
จ
จระเข้โอเค
ระเข้เขาอยู่ในไหน
ในน้ำ
ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้นกเต็มเลยทุกคน ดูสิเขาเหยียบเขาจับถือนกได้ด้วย ว้าวเจ๋งไปเลย เดี๋ยวป๊าอุ้มนกให้ดูไหม คุณมาถ่ายรูปมา
เจออะไร
โอ้ บินไปแล้ว มันหมดแล้ว
เจออะไร
เฮ้ย มา
ว้ามาสองตัวแล้วแต่คุณดูสิ โอ้มาสามตัวแล้ว
ดูเป็นผู้ชายอ่อนโยนนะ
ผู้ชายอ่อนโยน
<laughs> ไต้ฝุ่นถือไหมถือนกไหม ตัวสีชมพูไหมสีขาวสีชมพู
สีชมพู เจ็บ
เจ็บตรงไหน
พี่ไต้ฝุ่นยืนขาเดียว ให้ดูหน่อยสิ
ไต้ฝุ่นยืนขาเดียว
ไอ้ยา โอ้โหเหมือนเลยเหมือนเลยคร
เหมือนฟลามิงัโก้เลย
บ
ป๊าป๊าก็ยืนขาเดียวได้นี่
อันนี้ เรื่องทำได้ กังขัง แล้วรันไปร้านกันเยอะๆว่ามันเป็นยังไง แล้วมันดัง
ตอนนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ไต้ฝุ่น
ตะดู ดีแล้ว
ดูพี่ยีราฟ
ว้าวมาเย้สนุกไหมเอาอีกไหม อ่ะจิ้มอีกจิ้มอีก ฮึบนี่ เอาให้ตัวไหนดี ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่งมากเลยไต้ฝุ่นเก่งมากเลย
เอาอีกไหม เอากล้วยเอากล้วยบ้าง โอ้กินใหญ่เลย
เออไต้ฝุ่นเก่งมากเลยครับ
จิ้มนี่อึ๊บ อ่ะจะฝุ่นให้เองเลย
เก่งมาก
เก่ง อ่ะจิ้มอีก นี่เอาให้ตัวไหนให้ตัวไหน ให้ตัวไหน
ไม่รอเขาเคี้ยวก่อนเนาะมีมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้ตัวนี้เอานี่นี่นี่ให้เลย ว้าว สนุกไหม เอาใหม่เอาใหม่ตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวไหนตัวไหน ตัวนี้เอาตัวนี้ โอ้ยว้าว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 
ตัวเล็กโดนตัวใหญ่แย่ง
ยำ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 เฮ้ย อิ่มหรือยัง ยังอ่ะให้หมดเลย
ให้ตัวเล็กหน่อยลูกตัวเล็ก โอเค
ได้ฝุ่นแกล้งพี่ยีราฟ เดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้พี่ตัวเล็กป๊าป๊าเอานี้ให้พี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็กยังไม่ได้กิน เย้ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย